บิ๊กเอ็มจิ๋วครับ ของพี่ฉลาดสำเภาดี รัตนบุรี สุรินทร์ แต่พี่ฉลาดไม่บอกอะไรเรามาเลย <laughs> นะครับ แกะถุงใส่ถุงพลาสติกมานะครับ แล้วก็มี air bubble พันมานะครับ ในตะกร้านี้แกะแล้ว ก็คิดว่าในถุงพลาสติกจะมีจดหมายน้อยมาให้ผมด้วย ไม่มีอะไรมาเลย <laughs> ผมว่า โอ๊ย เฮ้ยทำไมดังงี้อ่ะ อ๋อ คลัตช์หลวม ก็คงจะดูทรงแล้วคงจะให้มาฟิตเครื่องเลยครับ มา overhaul นั่นแหละ เดี๋ยวผมเอาคลัตช์ออกก่อน คลัตช์ทำไมมันแคลกแคลกแคลกอย่างนี้ ปึ๊บแหวนรองก็อยู่ครบนี่นะ แล้วทำไมมันร้องแคลกแคลกแคลกล่ะ มันต้องมีเหตุ มันต้องมีเหตุ มันถึงได้ร้องแคลกแคลกแบบนี้ได้ จิต ไม่ยอมออก รูคลัตช์มันบานเหรอ หรือว่าอะไร อ๋อ เจอละ น็อตมันกร่อนหรือเปล่าครับ น็อตมันกร่อน น็อตมันกร่อนไปแล้ว ไม่เป็นไรครับ อันนี้เรื่องเล็ก โอ้ รูบานด้วย ไม่เป็นไรครับ ก็อาจจะมีเสียงคลอกๆแคลกๆตามไปนิดๆหน่อยๆเรามาฟังเสียง เครื่องที่ไม่มีคลัตช์ที่มันจะนั่นไหม หลวมๆอยู่เหมือนกันเนาะ มันเป็นตัว 20 ซีซี เป็นตัวจิ๋ว อย่าดึง โดยไม่มีหัวเทียนดู สถานไปหมดเลย สถานหมายถึงว่าลูกปืนข้อเหวี่ยงมันยังไงไม่รู้ ยังไงไม่รู้ โอเค เดี๋ยว ถอด พวกเครื่องทรงองค์ ตัวนี้ออกก่อนนะครับ หลังคานะครับ ถอดออกก่อนแล้วเดี๋ยวดูข้างในกันว่ามีอะไรบ้างนะครับ เนี่ยดึงดูตรงนี้ มันมีเสียงเหมือน แหวนขูดกับเสื้อนะครับ ก็เดี๋ยวจะต้องผ่า เสื้อสูบเข้าไปดูนะครับ ว่าเป็นอะไรคาบูถูกเปลี่ยนมาเป็นบิ๊กดินนะครับ ของเดิมน่าจะเป็นวาโบลูกสั้นไหมอันเนี้ยไม่มั่นใจนะครับ เพราะเราไม่เคยได้ทำตัวนี้ด้วย เดี๋ยวไปดูลูกแหวนกันหน่อยว่ามันเป็นยังไง โอ้โห สายน้ำมันแข็งปุ๊กเป๊กเลย คาบูเดี๋ยวค่อยดูครับ ท่อไอเสีย บิ๊กเอ็ม บิ๊กเอ็ม อ่ะเดี๋ยวผมถอดไปถึงข้างในเดี๋ยวมาถ่ายอีกทีนึง เราเจอแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าแหวนมีปัญหานะครับ แล้วก็ดูดิเขม่าในนี้เต็มเลยนะครับ ลูกสูบน่าจะยังใช้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวเรา ต้องหาแหวนรุ่นนี้หน่อยนะครับ ไม่รู้ว่า จะที่ไหนมีนะครับ เพราะว่าเป็นรุ่นที่เราไม่เคยเจอซะด้วย เสื้อสูบ ก็เริ่มมีรอยลอกหน่อยๆนะครับ แต่ดูแล้ว แหวนหนึ่งวงก็น่าจะปิดปัญหาได้นะครับ ในส่วนของแรงอัด ส่วนคาร์บูเรเตอร์เดี๋ยวไปเช็คกันอีกทีนะครับ ครับเรามาต่อMaruyama 20 กันนะครับ ล้างทำความสะอาดเรียบร้อย นะครับ ผมเปลี่ยนแหวนแล้วนะครับ ใช้แหวนของมาเทน นะครับ แหวนเดิมอยู่นี่ ผมเปลี่ยนซีล แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงด้วยนะครับ ลูกปืนข้อเหวี่ยงก็ใช้ของ โคโย ซีลก็ใช้ของ NOK ครับเก็บซองไว้ให้ดู แล้วก็ข้อเหวี่ยงเนี่ยก็ยังแน่นอยู่นะครับ ลูกใช้ได้นะครับ เปลี่ยนแค่แหวนอย่างเดียว ตัวนี้เราก็ขัดแล้ว ตัวนี้มันเพียงแต่ว่า มันเป็นรอยไหม้นะครับ แต่ว่าถ้าลูบไปเนี่ยมันไม่สะดุดแล้ว เพราะเราขัดมันเรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคครับ เรามาประกอบกันดีกว่า โอเคนะครับ ก็สวมเข้าไปไม่ยากนัก ประเก็นนะครับ เราเป็นประเก็นตัดมือนะครับ เราก็ใช้ตัวมันเนี่ยพิมพ์ลายเอานะครับ ในที่นี้ผมจะทากาวนะครับ ทากาวช่วยซีลประเก็นด้วย ครับ จากนั้นก็ล็อกน็อต3ตัว ครับลองหมุนดู ชึบครับก็หมุนคล่องดีนะครับ ปาดไอ้นี่ออก ครับเก็บครับเขียนออกไป แล้วก็เก็บให้มันเนียนครับเก็บให้มันเสมอกับตัวแป้งเลย โอเค เรียบร้อยนะครับ ใส่ริมครับ ชึบ ใส่จาน ใส่น็อต หมุนครับ โอเคแจ๋ว คราวนี้เราก็มาใส่ เสื้อสูบ ปะเก็นก็เหมือนเดิมครับเราตัดไว้แล้วใช้กาวทาปะเก็น จับน็อตครับ ครับ เสียงแรงอัดใช้ได้เลย กรณีที่ฉนวนกันความร้อนจากเสื้อสูบ ขึ้นไปหลังคา มันหายไปเห็นไหมครับมันหายไป ซึ่งตัวนี้มันจะมีเบ้าแล้วก็มีความหนาอยู่นะครับ วิธีแก้ทั่วๆไปก็คือ หาน็อตรองแบบนี้ แต่ถ้าเราใส่ไปตรงๆแบบนี้ ความร้อนจากเสื้อสูบ จะแพร่ผ่านน็อตนะครับแล้วก็ไปถึง เจ้าตัวหลังคา ซึ่งจะละลายได้ วิธีแก้ก็คือ เรานำประเก็นไฟหรือเรียกว่าประเก็นกันความร้อนของท่อไอเสียแบบนี้ นะครับ อันนี้เป็นตัวใหม่มาตัดแล้วก็ใส่รองเข้าไปแบบนี้ ประเก็นตัวนี้จะกันความร้อนจากน็อต ประเก็นตัวนี้จะกันความร้อนจากน็อตที่เราใส่ไปนะครับ ไม่ให้ แผ่ความร้อนไปถึงหลังคาที่เป็นพลาสติกโดยตรงจะทำให้อายุการใช้งานของ หลังคา ตัวนี้มีอายุการใช้งานที่ยืนยาวขึ้น ก่อนใส่เราใช้กาวร้อนหยอดมันไว้ก่อนครับเวลาใส่จะได้ใส่ง่ายๆจากนั้น น็อตระวางไว้แล้วนะครับ น็อตระวางไว้แล้ว เราก็ใส่ฝาครอบลงไปได้เลย จากนั้นเราก็เอาน็อตเดิมนะครับที่ลูกค้ามีมาใส่กลับเข้าไป แค่นี้ก็เรียบร้อยครับ เราจะสังเกตเห็นว่าเสื้อสูบเมื่อทำงานจะมีความร้อนสะสม ฉนวนกันความร้อนมันหายไป เราใช้น็อตที่เป็นเหล็ก มาหนุนไว้เพื่อจะรักษาระยะระหว่างหลังคาและเสื้อสูบให้อยู่ห่างกัน แต่น็อตตัวนี้สามารถแผ่ความร้อนจากเสื้อสูบผ่านตัวมันเองซึ่งเป็นโลหะไปที่หลังคาได้โดยตรง เราจึงใช้ฉนวนที่เป็นประเก็นท่อไอเสียนะครับ มันกันความร้อนได้ระดับหนึ่ง ซึ่งจะส่งผลให้หลังคาตัวนี้ไม่ละลายเมื่อใช้งานต่อเนื่องครับ เรามาเช็คคาร์บูเรเตอร์กันครับ โอ้โห ผ้าปั๊มแข็งสนิทครับ แล้วก็กระเดื่องเป็นหลุมยุบลงไปเลยนะครับ เปลี่ยนผ้าปั๊มชุดใหญ่ครับ ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ กับเจ้าจิ๋ว Maruyama Big M 20 cc ตัวนี้นะครับ สรุปเราเปลี่ยนลูกปืน 2 พวงนะครับ ซีลข้อเหวี่ยง 2 ตัว ชุดซ่อมคาร์บูเรเตอร์ 1 ชุดครับ ชุดสายน้ำมันนะครับ พร้อมกรองแล้วก็ลูกยางถังนะครับ ส่วนตัวนี้เรายังไม่ได้ใส่นะครับ เพราะว่าเรา test เครื่องไม่มีกกหาง เราก็จะไม่ใส่มัน น็อต 4 ตัวนี้ก็จะเป็นน็อตจับกกคลัตช์นะครับ ส่วน 2 ตัวนี้เราเอามาทดแทนให้กับพี่โม่ง ให้กับลูกค้านะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็ลืมอีกอย่างเราเปลี่ยนแหวนมาเทนนะครับ ไปหนึ่งวง มารูตัวนี้เป็น 20 ซีซีมีแหวนวงเดียว นะครับ มาเรามาทดสอบกัน นะครับ สวิตช์ปกติมันเคยอยู่ตรงนี้นะ แต่ว่า ลูกค้าเขาใส่มาอย่างนี้นะครับ อาจจะมีเหตุผลอะไรบางอย่างนะครับ เดี๋ยวทดสอบเสร็จแล้วก็เราค่อยใส่คลัตช์แล้วก็ส่งมอบลูกค้าได้แล้วนะครับ โอเค มาสตาร์ท เสียงเครื่องก็จะเงียบไปเลยนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนลูกปืนข้อเหวี่ยงด้วย แล้วก็ก้านของตัวนี้มันสภาพมันดีครับ มันก็เลยมีเสียง นิ่งๆแบบนี้ได้นะครับ มาลองเร่งเครื่องดูนะครับ นิ้วจกเข้าไปก่อน ดับเครื่องครับ สตาร์ทใหม่ ดับเครื่องครับ เรียบร้อยครับกับ Maruyama Big M BCB เอ้ย CBC 20 ลูกค้าจากรัตนบุรี จังหวัดสุรินทร์ครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณพี่โม่งด้วย ขอบคุณ FC ทุกท่านนะครับ ที่ติดตาม เครื่องมือเกษตร by ลูกชายหมอใจนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวประกอบคลัตช์ก็ส่งคืนพี่โม่งได้แล้ว ขอบคุณครับ สวัสดีครับ